ค่ะช่วงนี้จะชวนคุย เกี่ยวกับมุมมองของ CEO นะคะว่ามองเศรษฐกิจธุรกิจอย่างไรในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้เราได้เรียนเชิญประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ Automotive บี เค เค Group และกรรมการผู้จัดการของ Benz บี เค เค Group ซึ่งจริงๆก็เป็นตัวแทนจำหน่ายไม่ใช่แค่ Benz นะคะ ก็มีทั้ง เอ็ม จี บี วาย ดี Nissan Ford นะคะสำหรับคุณอนุพลลิขิตพฤกษ์ไพศาลตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วไปพูดคุยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเฮียตงคุณอนุพลคะ
สวัสดี สวัสดีครับพี่แอดครับ สวัสดีครับดรนงนาถหานวิไล
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ สบายดีนะครับ
ค่ะสวัสดีปีสวัสดีปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวชวนคุยเลยนะคะ ไม่ทราบมองยังไงครับ เศรษฐกิจธุรกิจปี สองพันยี่สิบสาม ในมุมมองของ CEO ของ Benz บี เค เค นะคะเฮียตงคะ เชิญเลยค่ะ
ครับก็ ก็ ขอบคุณครับที่ให้เกียรตินะครับ วันนี้ก็นับว่าเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมปฐมฤกษ์เลยนะเนี่ย ก็คือจากที่ทางท่านดรนงนาถได้พาไปคุยกับนักเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
นะฮะแล้วก็นักบริหารของภาครัฐนะครับ รัฐกิจต่างๆทีนี้เรามาดูมุมมองของพ่อค้า นะครับ ก็คือผมก็เหมือนเปรียบเหมือนเป็นพวก ทางจุลภาคนะ คือขายขายกับลูกค้าผู้บริโภคตรงๆเนี่ย จากภาพที่เราดูปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยสัญญาณหลังจากโควิดผ่านไปเนี่ยเริ่มเริ่มชัดเจนขึ้น กำลังซื้อในกลุ่มต่างๆที่ผมดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Luxury นะครับ ก็ก็มีผลตอบรับในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็สามารถทำเป้าหมายได้
ค่ะ
นะครับปีนี้เนี่ย
อือหือ
ก็ดูแล้วแนวโน้มทิศทางก็ยังเป็นไปในทางที่ดีขึ้น นะครับสำหรับการค้านะครับ
หมายถึงว่าปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้วไหมคะ
ก็คิดว่าคงจะดีกว่าอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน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 ส่วน Luxury ก่อนนะฮะ ส่วนในส่วน
ค่ะ
Mass เนี่ยผมว่าปีนี้ก็น่าจะมี เอ่อตัว มันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างรถยนต์นิดนึงก็คือจะมีตลาดใหม่ซึ่งเป็น New S Curve เนี่ยก็คือรถไฟฟ้า ซึ่งเราก็ได้เห็นอภินิหารของกลุ่มนี้แล้วเมื่อตอน
ค่ะ
ไตรมาสสุดท้าย นะฮะว่ามีการเข้ามาของ
อืม
Big Player ทั้งภายในประเทศ ทั้งผู้เล่นเก่าได้แก่ แบรนด์จีน นะครับแล้วก็มีแบรนด์ต่างประเทศที่เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ อเมริกาก็คือ Tesla ก็ได้มาทดลองการเปิดรับจองไปเนี่ยก็ได้เห็นผลลัพธ์ว่า
ค่ะ
ได้รับการยอมรับมีการจองล่วงหน้าเนี่ยผมคิดว่า total ตอนนี้ก็ประมาณสัก สองหมื่น คัน ซึ่งเป็นยอด
โอ้โห
booking ล่วงหน้าจองล่วงหน้าคิดว่าจะสามารถส่งกันได้จริงๆก็คงหนึ่งไตรมาสประมาณไตรมาสแรกปีนี้ ตรงนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีถึงที่จะทำให้ตลาดรถยนต์ภาพรวมของค้าปลีก นะครับซึ่งมีเกมใหม่ก็คือรถไฟฟ้าที่เป็นรถแบตเตอรี่จริงๆเนี่ยเข้ามาขับเคลื่อนได้ชัดเจนขึ้น
อือหือ
แล้วก็จะสร้างปรากฏการณ์แล้วก็
อืม
ที่อย่างที่พี่แอดถามคือปีนี้น่าจะโต นะ Luxury เองก็คงไม่หยุดนิ่งก็คือ
ห้าเปอร์
Mercedes-Benz ก็คงจะมีอีกหลายรุ่นทั้ง บี เอ็ม Volvo นะฮะก็ปีนี้เนี่ยคือเนื่องจากมีเอ่อ
เซ็นต์
product ที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจ นะครับแล้วก็ มีการส่งเสริมการขายทั้งจากภาครัฐก็ดี คิดว่ารถยนต์ในปีนี้เนี่ยก็จะน่ามีสีสันเติบโตไปในตาม ตามเป้าหมายก็คือผมคิดว่าน่าจะมีประมาณล้านถ้าถ้ารวมรถไฟฟ้าด้วยแล้วเนี่ยก็น่าจะได้เห็นเกือบเกือบล้านคัน
ทะลุล้านเลยเหรอคะเราไม่เคย มียอดทะลุล้านมานานแล้วนะคะ
ถ้าถ้าถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยเนื่องจากว่า ได้รับการสนับสนุนจากทั้ง ภาครัฐก็คือรัฐบาลเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีนะครับ incentive ตัวช่วยเนี่ยแล้วก็ยังมีเรื่องกลการใช้กลไกของจีนในเรื่องของ เอฟ ที เอ เนี่ย เราก็จะเห็นว่า
ค่ะ
บี วาย ดี เนี่ยที่ราคาน่าสนใจขณะนี้นอกจากได้รับการสนับสนุนของรัฐแล้วเนี่ย เทสลาที่เข้ามาได้เนี่ยก็เป็นเทสลาที่ผลิตที่โรงงานกิกะคาเนี่ยก็คือที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยใช้กลยุทธ์ก็คือใช้ช่องทาง เอฟ ที เอ นะซึ่งทำให้รถของเขาเนี่ยสามารถทำราคาได้ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน กว่าบาทเนี่ยก็ทำให้เกิดการจองที่
ค่ะ อ่าฮะ
ถล่มทลาย นะครับตัวเนี้ยในวันเดียวเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ
เจ็ดพัน คันเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเรียนพี่เรียนทางด้านดร.อนงนาถว่าจะเห็นชัดเลยพี่แอดว่า คงจะเป็น อะไรดีๆของตลาดค้าปลีกรถยนต์
อ่ะ อ๋อค่ะปีหน้าจะปีหน้าคือปีนี้ค่ะปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้วนะคะค่ะเฮียคะก่อนที่จะไปสู่คำถามที่สองขยับกล้องนิดนึงค่ะ
ปีนี้แหละครับ ครับ
จะได้หน้าเล็กลง <laughs> ให้เหมือนกับว่าถอยหลังออกไปหน่อยอะค่ะถอยหลังไปนิดนึงอ่ะ
อ๋อหน้าเล็กลงนะ อ่า ก็ดียังครับ
ให้ให้แบบว่าดูสลิมนะคะค่ะโอเค
อ่าดูสลิม
ต้องถอยกล้องออกไปค่ะค่ะ
อ่าโอเคพอยังครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะทีนี้ เอ๊ะตลาดรถยนต์ luxury เลยตลาดรถยนต์บอกว่าจะทะลุล้านเลยนะคะแต่ว่าถ้ามองเศรษฐกิจโดยรวมๆนี้นะคะภาพรวมเนี่ยมีอะไรต้องระมัดระวังบ้างปัจจัยแวดล้อมต่างๆในปีหกหกเนี่ยค่ะ ปัจจัยแวดล้อมทางเศรษฐกิจธุรกิจมีอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างคะ
ผมว่าก็ดูจากปีที่แล้วนะครับก็คือมันแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะฮะ ตลาดสิ่งแวดล้อมภายในกับสิ่งแวดล้อมภายนอก เท่าที่ดูเท่าที่ติดตามจากข่าวต่างๆนะฮะไม่ว่าดูแล้วเนี่ยแวดล้อมภายนอกเนี่ย ในเชิงการค้าผมว่าลำบากหมดเลย
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเราดูสองนโยบายแล้วกัน
ค่ะ
นโยบายการคลังกับนโยบายการเงิน ทางด้านการเงินเนี่ยอ่อนไหวมาก
อือหือ ค่ะ
นะครับทางด้านการเงินในต่างประเทศก็อ่อนไหวมากไม่ว่าจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้อ นะครับแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนทางการเงินก็ส่งผลกระทบทุกๆปัจจัยเนี่ยสามารถทำให้กำไรเป็นขาดทุน สามารถทำให้ขาดทุนเป็นกำไรได้ในช่วงพริบตานะครับอันนี้ก็โชคดีเนี่ยประเทศไทยเนี่ยประสบการณ์ด้านหนึ่งก็คือการทำ hedging ก็คือการทำ hedging การทำเรื่องเกี่ยวกับการ forwarding เกี่ยวกับการเงินก็ช่วยทำให้นักธุรกิจไทยเนี่ยสามารถ บริหารความเสี่ยง ได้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 ดีกว่าในอดีตเยอะนะฮะเช่น
อือหือ
ค่าเงินบาทนะฮะที่มันก็มีการเคลื่อนไหวได้ได้ได้สนุกสนานมากเลยหกเดือนที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
จากสามสิบสามขึ้นไปสามสิบเจ็ดจะไปสามสิบแปดนะเห็นยูโรลงมาเห็นปอนด์ตกเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนี่คือภายนอก
อือหือ
นะครับมันเปราะบางตามที่เราคุยไว้เลยนะฮะแล้วก็ อันที่สองก็คือ สงคราม
ค่ะ
นะสงคราม
รัสเซียยูเครน อืม
ก็ ยังต่อเนื่องมาแล้วก็ยังไม่มีทิศทางของการสงบหรือข้อยุติแล้วกัน นะฮะซึ่งมันก็ส่งผลกระทบในแง่ของทรัพยากรก็คือ
ค่ะ
supply chain ไม่ว่าจะเป็นเรื่องก๊าซธรรมชาตินะฮะน้ำมัน
อือหือ
นะครับหรือแม้กระทั่งของพวกผมก็คือรถยนต์ปีที่แล้วช่วงกลางปีก็มีปัญหาเรื่อง stock short ก็เพราะว่า supply chain นั่นก็คือเรื่องกลยุทธ์ของเซมิคอนดักเตอร์
ค่ะ อือหือ
เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยที่มัน short ก็เพราะว่าเรื่อง supply chain ของ วัตถุดิบ ที่นำไปผลิตเนี่ยครับมันก็เลยเกิดปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นซึ่งผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้ก็คงยังไม่หายไปไม่รู้มันจะเกิดแผลอักเสบแล้วช็อตเองเมื่อไหร่
ค่ะค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่ตอบยากมากนะครับแล้วเวลาเวลาถ้าเวลาช็อตว่าบางอย่างอย่างครั้งที่แล้วเนี่ย
นะ เออ ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องรถที่ผลิตแล้วเสร็จแล้วแต่ขาดแค่ชิปเนี่ยที่จะมาเสียบ
อืม
ก็ส่งมอบไม่ได้
ใช่ใช่
นะไม่ใช่ว่าชิ้นส่วนขาดทั้งคันนะฮะขาดแค่สมอง
ปัญหาใหญ่ อืม อืมอันสำคัญ
ตัวเล็กๆตัวเดียวนะครับทำให้ส่งมอบไม่ได้แล้ว
อืม
เนี่ยครับ
ค่ะ
supply chain สิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถเป็น
อืม
factor ที่ที่อาจจะทำให้เกิดเกิดทั้งๆที่มันมีแนวโน้มอย่างที่เราคุยในตอนต้นว่าถ้าเป็นไปในลักษณะเชิงโครงสร้างของการวางแผนอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า segment ใหม่ๆนะครับ product ใหม่ๆแต่ปรากฏว่าอยู่ๆ supply short พวกผมก็เลยโชคไม่ดีถ้าอย่างนั้นน่ะ
อืม ปีนี้จะเกิดปัญหาแบบนี้อีกไหมคะ
ผมคิดว่าก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้ถ้าสงครามก็ยังมีอยู่
อืม
การยุทธศาสตร์ทางด้าน geopolitics หรือยุทธศาสตร์ทางด้านรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์ภูมิประเทศเนี่ยมันก็คือทรัพยากรใช่ไหม มันก็เวลามันขุดไม่ได้มันเอาขึ้นมาไม่ได้หรือผลิตไม่ได้
ค่ะ
หรือต้องการแก้ปัญหาด้วยการสร้าง demand กับ supply ของของประเทศผู้มหาอำนาจ ก็เกิดเกมพวกนี้เกิดขึ้น ซึ่งก็เป็นเกมของการสร้าง
อืม
barrier อุปสรรคใหม่ๆ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นั่นคือต่างประเทศ ส่วนภายในประเทศเนี่ยเราก็มองว่า
ค่ะ
เนื่องจากพันธมิตรใหญ่ของเราเขาประกาศเปิดประเทศแล้วนั่นก็คือจีน
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยคืออยู่ผมเนี่ยอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมนั้นก็คือธุรกิจค้าปลีก
อ่าฮะ
ค้าปลีกค้าปลีกรถยนต์และค้าปลีกต่างๆเนี่ยมันก็ต้องการผู้บริโภค
อือหือ
ถ้าหากผู้บริโภคได้กำลังซื้อจากประเทศจีนเข้ามาประมาณสักอย่างที่สักยี่สิบล้านจากการท่องเที่ยว
ค่ะ
มันก็จะเกิดสภาพคล่องเกิดกระแสเงินสดเข้ามาหมุนเวียน
อืม
นะครับ พอที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยเกิดการซื้อขาย เกิดการต้องซื้อวัตถุดิบปัจจัยการใช้รถยนต์โลจิสติกนะครับ เรื่องเกี่ยวกับรถเช่า รถบริการนะฮะ แล้วก็น้ำมันต่างๆ
อือหือ
มันก็จะเกิดการหมุนเวียน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ค่อนข้างจะเป็นข่าวที่เห็นภาพชัดเจนจากการประกาศของหน่วยงานต่างๆของรัฐก็ดี การท่องเที่ยวก็ดีนะดูปีใหม่ที่ผ่านมาก็มีแต่ข่าวดีดูข่าวทุกคืนนะฮะตอนนี้ว่าคนไปลงเกาะเยอะไหมนะครับ คนไปเที่ยวภูเขาเยอะไหม
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจผมก็จะได้ขายรถมากขึ้น นะฮะรถรถ
ค่ะ เรารังเกียจประเทศจีนไม่ได้นะหลายหลายประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มตั้งตั้งการ์ดสูงว่าเอ๊ะกลัวว่าจีนจะจะนำเชื้อโควิดเข้ามาเข้ามาในประเทศของตนเองนะแต่ว่าประเทศไทยเราดูเหมือนจะอ้าแขนรับเต็มที่เลยนะเพราะว่าเราต้องพึ่งจีนนะบอกตรงๆเลยในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย
นะ อืมใช่ครับ จีนคือลูกค้ารายใหญ่ของโลกอะครับ
ของประเทศไทยด้วยนี่แหละอืม
ของประเทศไทยด้วยของไทยนี่ใหญ่มาก <laughs> ที่
ใช่ใช่ค่ะ
ของเรานี่ใหญ่มาก
คนจีนไม่มานี่เราเหงาเลยนะคะ
คือคืออย่างอย่างที่เราเคยคุยกันนะพี่แอดก็คือผู้บริโภคกับนักท่องเที่ยว
อ่า
ซึ่งเป็นธุรกิจหมุนเวียนเงินเงิน cash flow ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดตอนนี้เนี่ย จีนก็คือคนที่เป็น supply เลยนะ
อือหือ
ถ้าเขาออกมาได้เนี่ย ตอนนี้เราถามว่า เมื่อไหร่จะมา และเดี๋ยวนี้กำลังกำลังซื้อกำลังบริโภคเขาเนี่ยมันเป็นไปตาม
<chuckles>
segment ด้วยนะ อย่างพวกที่เราเรียกว่า
ค่ะ
foreign internet traveler เนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวที่มาอินเทอร์เน็ตพวกเนี้ยกำลังซื้อดี
อืม ค่ะ
มีเขาเรียกว่ามีรสนิยมที่ดี แล้วก็จ่ายดีและเลือกใช้ของดี
อือหือ ค่ะ
ตรงเนี้ยใครๆก็อยากได้
อืม
โรงแรมดีๆ เดี๋ยวนี้เขาก็มีกลุ่มอย่างนี้มาเยอะ คือทุกอย่างเป็นไปตาม target นะครับพี่แอด
ค่ะ
target ที่เป็น mass เขาก็เป็นพวกทัวร์ศูนย์เหรียญใช่ไหม
อือหืออือหือ
target ที่เป็นกลุ่มพอมีการศึกษามีรายได้ มีอาชีพที่มั่นคง เขาก็เที่ยวเอง เขาก็ booking ผ่านอินเทอร์เน็ต
อืม
เช่นเราเราทั้งหลาย
ค่ะ
ผมกับพี่แอดก็ใช่
อือหือ
เราไปออสเตรเลียเราก็
ค่ะ
book โรงแรมเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เช่ารถเอง เงินกระแสพวกนี้มันก็จะเข้าสู่ระบบตรงเลย
ใช่ อือหืออืม
แล้วใหญ่ด้วย แล้วได้ราคา
ค่ะ
นะแต่ถ้าไปแบบทัวร์ก็ต้องยอมรับว่าสำหรับเขาเรียกว่าพวกประสบการณ์ครั้งแรก
อ่าฮะ
ตรงนี้ก็ต้องเป็นอีกกลุ่มแต่ก็เป็นกลุ่มใหญ่ก็จะเป็นพวกทัวร์ธรรมชาติทัวร์เที่ยวใหญ่ๆทุกอย่างเป็นไปตามปัจเจกบุคคลนะฮะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ร้านค้าต่างๆก็ต้องทำตัวเองให้ชัด
ค่ะ
เพราะลูกค้าจะเป็นคนเลือกเรา โดยเฉพาะผมว่าวันนี้ผู้ประกอบการก็เก่งเพราะว่าเขาก็จะทำ
อืม
marketing บนออนไลน์เนี่ยครับ
ค่ะ
อยู่กับกลุ่มเป้าหมายเขาเอง พอกลุ่มเป้าหมายเขาเห็นเขาก็จะไปตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นบริบทที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ชัดเจนขึ้น
อ่าฮะ ค่ะเอาละเรารอจีนนะคะว่าถ้าคนจีนเข้ามาเที่ยวบ้านเราเยอะๆก็เอ่อเรียกว่าต้อนรับดีๆกันแล้วกันนะคะจะเอาเงินมาให้เรา
แล้ว นอกจากจีนแล้วเนี่ยยุโรปยุโรปที่มีกำลังซื้อนะครับก็เข้ามาเยอะ
ค่ะ
จริงๆลูกค้าหลักเราที่เป็นลูกค้า ยาวนานมาแล้วจริงๆคือลูกค้าเยอรมันยุโรปสแกนดิเนเวียน
อืมอืมอืมอันนี้กำลังซื้อสูงมากเลยนะคะ
อังกฤษ ใช่พวกนี้คือลูกค้าเก่าแล้วก็มั่นคง เราไปถามโรงแรมที่มีประสบการณ์เก่าๆดีๆเนี่ยพวกนี้จะมี
ค่ะ
ความ loyalty สูง มาแล้วมาซ้ำ แล้วมาในช่วงเวลาเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่การท่องเที่ยวเราจะต้องเห็นเลยนะคือ seasonal ของต่างๆของแต่ละขั้วโลก เช่นออสเตรเลียก็จะมาเราตอนที่เขาหนาวก็คือเดือนประมาณ
อืม
มิถุนากรกฎา ใช่ไหมฮะ
ใช่
ช่วงนี้หน้าร้อนของเขาเขาก็จะมาใกล้ๆเราที่นักท่องเที่ยวที่บินในระดับเวลา
อืม
แปดถึงสิบ ชั่วโมงเนี่ยเหมือนยุโรปบินมาเราเหมือนออสเตรเลียบินมาเราเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
จะเป็นลูกค้าหลักแต่อเมริกาเนี่ยยังเป็นลูกค้าใหม่
เอา อืมเราพึ่งการท่องเที่ยวเป็นหลักเลยนะคะมีมีประเด็นหนึ่งในแวดวงของธุรกิจของเรื่องปัจจัยแวดล้อมมันมีคำที่เรียกว่าตอนนี้มันเป็นยุคจริงๆ
ก็บินยี่สิบสี่ชั่วโมง
VUCA ก็พูดกันมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนี้มีบาร์นี่ VUCA บาร์นี่นี่ไม่ทราบว่าผู้นำองค์กรธุรกิจเนี่ยจะต้องเตรียมรับยุคพวกนี้ยังไงบ้างดูเหมือนความไม่แน่นอนความไม่มั่นใจความคลุมเครือความเปราะบางอะไรมันเต็มไปหมดเลยค่ะ
ขอบคุณครับพี่แอดผมผมก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญนะแต่ก็ก็ก็พยายามติดตามเรื่องนี้เพราะว่า วันนี้เราเนี่ย ประเทศไทยหรือในในขนาดธุรกิจที่ผมทำเนี่ยก็นับว่าต้องต้องต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้เพราะมันส่งมันส่งผลกระทบจริงๆเช่นตะกี้พี่แอดพูดคำว่าบูก้าที่เราเคยคุยไปเนี่ยมันเป็นบริบทเนี่ยที่เขาเพิ่งจะคิดว่าน่าจะ
ใช่ค่ะ อ่ะฮะ ค่ะ
มันก็ยังเป็นเรื่องหลักนะความไม่แน่นอน uncertainty นะครับคำเอ่อ volatility แล้วก็พวกเนี้ยคือมันก็ได้เห็นอยู่แล้วว่าเหมือนที่เราเคยคุยกันบ่อยๆภาษาพุทธนะว่าอันตรธานภพ
ค่ะ
มันก็เกิดไปแล้วมีการ
อ่ะ เออ
อันที่สองเนี่ยที่มาใหม่เนี่ยมันเกิดจากนักยุทธศาสตร์นักนักจิตวิทยานักปรัชญาเนี่ยเขามาค้นพบตอนเกิดเรื่องโควิดสามปี
ค่ะ
มันก็เลยเรียกคำว่าบาร์นี่
บาร์นี่บี
ก็คือ
เอ เอ็น ไอ นะคะ
ใช่
อ่า
สี่ตัวเนี่ยมันจะเป็นบริบทที่เป็นเรื่องของเป็นผลกระทบทางด้านเชิงโครงสร้างของมนุษยศาสตร์มากขึ้น คือเป็นผลกระทบเชิงพฤติกรรม
อืม
นะฮะของคนเลย เช่น anxiety คือคนมีความวิตกกังวล มีความเปราะบาง ความ
อืม
ไม่แน่นอนทางจิตใจ แทนที่จะเป็นเรื่องวัตถุ
อืม
อันนี้เนี่ยชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
แต่เดิมเนี่ย อันนี้ไม่ได้เกิด อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เราเอามาปฏิบัติในธุรกิจ นานละ
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนในรถยนต์เนี่ยครับ เราเรียกฝ่ายบริการหลังการขายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเราเรียกฝ่ายบริการหลังการขายเนี่ย มันมุ่งเน้นไปที่เรื่องของคำว่าเอ่อ product สินค้า oriented คือเอาให้สินค้าเป็นความสำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะคิดว่าช่างต้องซ่อมรถเก่ง
อืม
นะฮะเราเรียกว่าหมอรถนะมาก่อนจะมีรายการพวกพูดเกี่ยวกับซ่อมรถเยอะ
ค่ะ
แต่เมื่อประมาณห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ มันตรงกับคำว่าบาร์นี่เลย
อืมอืม
เราเลิกเรียกแผนกหลังการขายแล้วนะครับพี่พี่พี่แอด เราเรียกว่าแผนก
ค่ะเรียก
customer service ครับ
Customer Service หมายความว่าเน้นไปที่ตัวลูกค้ามากขึ้นแทนที่จะแค่ตั่วยนต์ใช่ไหมคะ
ใช ใช่เมื่อก่อนเราบอกช่าง
อืม
เมื่อก่อนช่างเขาจะเขาจะมีความภาคภูมิใจว่า ผมเป็นนะนะณเดชน์นะผมเก่งเรื่องรถ พูดเรื่องรถ วันนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ต้องพูดเรื่องลูกค้า
โอ้ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราต้องเราต้องทำ ซี เอส ไอ ทุกคันเลย
อ่าฮะ
ซี เอส ไอ ก็คือ Customer Satisfaction เนี่ย
ค่ะ
นะพี่แอดมาดูที่โชว์รูมเดี๋ยวพี่แอดมาพี่แอดเดาโหทำไมของกินดีจัง
ความพึงพอใจของผู้บริโภคนะคะ
เราดูแลลูกค้าเยี่ยงพระเจ้าอย่างยิ่งกว่าพระเจ้าอีก
ค่ะค่ะ
เพราะว่าห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เรามองว่า ความคาดหวัง ความอารมณ์ นะฮะของลูกค้า ความเข้าใจลูกค้าเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
ความที่จะทำให้ลูกค้ามีความสุข
ค่ะ
นะรถเขาเสียเขาไม่ว่า
อืม
แต่ช่วยบอกเขาทีว่าต้องซ่อมเขายังไง
อื
ต้องดูแลให้เขามีความสุขได้อย่างไร
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือโลกปัจจุบันจริงๆ คือบาร์นี่ก็จะมีการโฟกัสไปในเรื่องของมนุษย์
บะค่ะ
พฤติกรรม
อืม
ความเปราะบางทางด้านจิตใจ
อืม
อารมณ์ โลภะโมหะโทสะจึงเกิดง่ายไง
อืม อืมอืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นบาร์นี่เนี่ยถ้าเข้าไปศึกษาลึกๆเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการวิหวาดวิตก วิตกจริต วิตกกังวล
เออ
อารมณ์ที่เกิด
เป็นเรื่องเรื่องเป็นเรื่องของพวกอารมณ์จิตใจเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งหุ่นยนต์มันไม่มีไง
ค่ะ เออฮะ
คือมนุษย์เนี่ยผลิตเอ
ไม่มี
ไอ ไปไกลแล้ว แต่ เอ ไอ ก็ยังตีความเรื่องของอารมณ์มนุษย์ไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนเมื่อไหร่
ค่ะ
จะวีนเมื่อไหร่
ค่ะ
จะเหวี่ยงเมื่อไหร่
<laughs>
นะ
ใช่เลยใช่
จะจะเป็น gold golden period ไหม เป็นวัยทอง
อ่าฮะ
วัยสังกะสีอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันจะมีข้อกำหนดอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเยอะเลย ซึ่งตรงเนี้ยเราถึงเรียกตรงนี้ว่าเราต้องเข้าใจคำว่า customer
อื ม
เนี่ยครับ
customer service แล้วนะ ตอนนี้ไม่ใช่บริการหลังการขายแล้ว นี่ก็คือเรื่องของหลักบาร์นี่นะที่เรียกว่าองค์กรต่างๆเนี่ยต้องมีการปรับตัวนะคะ เพื่อที่จะเรี่ยกว่าเปลี่ยนไปจากเดิมมันไม่เหมือนเดิม
ใช
โดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ยนะ แล้วก็คือความกำกวมความเข้าเราไม่เข้าใจอะไรอีกหลายๆอย่างมันเหมือนว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่แบบเราไม่เคยเจอมันก็มาเจออะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับแล้วเรื่องเป็นเรื่องมนุษย์ทั้งสิ้นเลย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นพี่แอดดูตอนนี้ก็ได้มหาวิทยาลัยคณะไหนในอเมริกาตอนนี้คนเรียนเยอะที่สุดรู้ไหมพี่แอด
คณะอะไรคะ
คณะจิตวิทยาครับ
อ๋อต้องเรียนไซโคโลจีกันแล้วนะคะ
ใช่เขาบอกตอนนี้นะปริญญาตรีนะเรียนอะไรก็ได้เพราะก็ได้แค่อ่านออกเขียนได้
ค่ะ
เรียนปริญญาโทเนี่ยเน้นไปทางด้าน เอ็ม บี เอ เพราะมันครอบมันเป็นยามันเป็นยาสามัญประจำบ้านเรื่องบริหารค้าขาย
ค่ะ ค่ะ
ได้สองอย่างได้บริหารแล้วก็ได้การค้า
อืม อ่ะต่อไปต้องได้เรื่องจิตใจคนใช่ไหม
ส่วนท่านี้ สุดท้ายใช่จะฉลาดที่สุดอะอ่านใจคนออกไหม
อืม อันนี้สำคัญ
อ่านใจพี่แอดออกไหม
อืมปกติเราเราเห็นหน้าแล้วไม่รู้ใจที่มักจะพูดกัน
อ่ารู้หน้าไม่รู้ใจใช่ไหม
อ่ารู้หน้าไม่รู้ใจ
เพราะนั้น อ่าจิตวิทยาเนี่ยครับ
อ่ะ
ใช่ไหมพฤติกรรมอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรตอนนี้พฤติกรรมคนจะเปลี่ยนไปไหมนะอะไรอย่างเงี้ยคนทำไมถึงมีอารมณ์ไม่ดีจะเอาชนะคนเรื่องอารมณ์จะจัดการอารมณ์ของมนุษย์ได้ยังไง
อื มอืม
กลายคนถึงมาเรียน coaching personal coach เต็มเลยเห็นไหม
ค่ะตอนนี้ก็ได้รับความนิยมมา
ตอนนี้
ระยะ
เดี๋ยวนี้หนังสือดีๆขายก็คืออะไรครับ Life Coach
โอ้ใช่
Life Coach จริงไหมพี่แอด
อ่า อ่า
นะฮะดรแอดก็ไปเรียนจิตวิทยาทางด้านด็อก พี เอช ดี มาทางด้านจริยธรรมแล้วก็สื่อเห็นไหมเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ
พี เอช ดี มันเป็นเรื่องของว่าอะไรความสนใจ
อืมเชิงลึกค่ะ
และความสนใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เรียนรู้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับนั่นนี่ก็คือสิ่งที่ที่คุยกัน
แหมกำลังสนุกเลยนะคงจะต้องชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับบาร์นี่นะที่เรียกว่ามันอาจจะลึกซึ้งกว่านี้แต่วันนี้เหมือนเรามาแตะๆนะว่าองค์กรธุรกิจเนี่ยต้องเข้าใจในสิ่งเหล่านี้นะ รถยนต์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นแผนกบริการหลังการขายแล้วแต่เป็นแผนก customer service นะคะการเรียนสมัยนี้ก็ต้องเรียนเรื่องจิตใจคนและเรื่อง psychology กำลังมาแรงเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะคุยกันใหม่เวลามันน้อยเหลือเกินเดี๋ยวต้องไปขอเพิ่มงบไปสองชั่วโมงต้องหาสปอนเซอร์เพิ่ม
ผมฝากอันนึงได้ไหมพี่แอด ผมฝากพี่แอดนิดนึงครับ
<laughs> ขอบพระคุณมากค่ะค่ะ
ขอก่อนก่อนเลิกวันนี้
ค่ะ
หนึ่งปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบผมชอบพูดคำนี้บ่อยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
ค่ะ
ผมมีโอกาสได้ไปเจอ professor นะครับฟิลิปคอตเลอร์
ค่ะ
ในโอกาสปีใหม่เนี่ยเอาคำพูดเขาไปใช้เลยครับ
โอเคเลยค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะชนะ ผมถามเขาว่าช่วยบอกผมทีว่า ทำยังไงให้ผมเป็นนักบริหารการตลาดที่ที่ประสบความสำเร็จ เขาตอบคำนี้ครับ
อือฮึ
ลูก ฟังผมเขาพูดว่า ถ้าคุณสามารถเอาชนะพฤติกรรมผู้บริโภคได้
อืม
คุณจะเป็นผู้ชนะในตลาด
โอเคเลย
เนี่ยครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
โอเป็น สวัสดีปีใหม่เป็นการทิ้งท้ายที่มีคุณค่ายิ่งเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ